จะมีสินค้าในตั้งแต่ในอดีตนะคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายเป็นบริษัทแรกก็คือบริษัท แอมเวย์เป็นบริษัทแรกเลยนะครับมีมาเป็น เกือบร้อยปีละหกเจ็ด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 สิบปีประมาณนี้นะครับนานมากละ นานนะครับ คือธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ถ้าเล่าถึงตอน แอมเวย์เนี่ยสมัยก่อนมันเป็นบริษัทที่อยู่อเมริกานะครับ เขาก็อยากขายสินค้าแต่เขาไม่สามารถเอาไปวางในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรได้เพราะมันมีค่า จี พี คือคือค่าวางขาย เรียกว่าค่าค่าคอมที่ต้องแบ่งให้เขาอะในการให้เขาขายอะ สูงมาก เฉลี่ยก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาคุณเอาสินค้าสมมติว่าคุณสินค้าราคาหนึ่งร้อยบาทคุณไปวางใน ร้อยบาทเนี่ยคุณต้องแบ่งให้เขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือเงินให้คุณ หกสิบอ่ะยกตัวอย่างนี้นะ หกสิบแล้วต้นทุนอยู่คุณนะ ระหว่างคุณกับต้นทุนคุณสี่สิบบาทแปลว่าคุณกำไรเหลือเท่าไหร่ยี่สิบแต่คุณก็ต้องจ้างพนักงานจ้างคุณต้องจ่ายหมดแต่โลตัสเอาไปละสี่สิบ เขาไม่สนว่าคุณขาดทุนหรือไม่ขาดทุน อ่าทีนี้ เวลาคุณจะไปวางในโลตัสคุณวางไว้เฉยๆแล้วเขาไม่มีไม่มีใครรู้จักสินค้าคุณ คุณจะขายได้ไหม การจะเอาเข้าโลตัสหรือเซเว่นนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คุณต้องซื้อเข้านะครับ ไม่ใช่มีสินค้าไปให้เขาวางแล้วขายได้นะครับเขาไม่รับนะครับ เขาไม่รับนะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณดูสินค้าคุณมันน่าสนใจที่สุดเขารับแต่คุณต้องจ่ายเงินเข้านะครับ สมมติสาขาละห้าพัน สมมติเอาเซเว่นกันนะสาขาละห้าพันนี่คือความจริงเลยนะสาขาละห้าพัน เซเว่นมีกี่สาขา
สองหมื่น
หนึ่งหมื่นสองพันสาขาคุณลองคูณดูดิคูณสาขาละห้าพัน เป็นเงินเท่าไหร่ คุณจ่ายไหวไหม ถ้าคุณเป็นบริษัทใหม่ คุณกำลังเปิด บริษัทแบรนด์สินค้าสักใหม่สักหนึ่งบริษัทคุณคุณจ่ายไหวเหรอ หมื่นสองพันสาขาคูณห้าพันเป็นเงินเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับหกสิบล้านนี่คือค่าแรกเข้าไม่เกี่ยวกับค่าเปิดหน้าบัญชีอีกประมาณล้านหนึ่งอ่ะหกสิบเอ็ดล้าน คุณจ่ายไหวไหม แล้วเขาก็ไม่การันตีนะครับว่าคุณจะขายได้หรือไม่ คุณวางในเซเว่นเขาไม่รู้จักสินค้าคุณคุณเดินไปเซเว่นไม่เคยเห็นสินค้าตัวนี้เลยไม่เคยเห็นโฆษณาอะไรเลย จะมีคนซื้อไหม พอไม่มีคนซื้อเกินสองเดือนนะครับ สองเดือนนะครับไม่ใช่ว่าเน่าครับเซเว่นเขา เอาออกครับ เอาออกครับ แล้วหกสิบล้านคืนไหมครับไม่คืนครับ ไม่คืนครับหกสิบล้านไม่พอนะครับคุณจะเอาสินค้าไปวางเซเว่นหนึ่งหมื่นสองพันสาขาคุณต้องมีสต็อกไหมครับ สต็อกสาขาละเท่าไหร่ อ่ะสมมติสาขาละสองลังอ่ะหนึ่งหมื่นสองพันสาขา แปลว่าสองหมื่นสี่พันลัง คูณเข้าไปนะครับสินค้าคุณต้องสต็อกเท่าไหร่ กี่ร้อยล้านเป็นร้อยล้านนะครับ เห็นไหม เห็นยังคำถามถ้าผมอะทำทำได้สิ มีเงินแล้วแต่คนที่เปิดบริษัทใหม่ๆไม่มีใครมีเงินขนาดนั้นหรอกถูกไหมนี่จึงเป็นเหตุผล นี่ยังไม่รวมค่าโฆษณาทีวีพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆอีกซึ่งจะต้องมี สิ่งเขาเรียกต้นทุนอยู่ในสินค้านั้น คุณลองนึกดีๆนะว่าทำไมสินค้าเราคุณภาพดีกว่าชาวบ้านเขาเพราะอะไร หนึ่งร้อยบาทถ้าไปขายในเซเว่นหรือในโลตัส คุณโดนไปแล้วสี่สิบบาท เห็นไหมคุณโดนไปแล้วสี่สิบบาทนะ และคุณจะต้องโดนค่าโฆษณาเพราะมันยังไงต้องถ้าไม่มีโฆษณาหรือไม่มีคนรู้จักเซเว่นเขาไม่รับหรอก คุณก็ต้องจ้างพรีเซนเตอร์อ่ะค่าพรีเซนเตอร์เท่าไหร่ อ่าเอาหล่อๆดูดีๆดังๆก็ประมาณห้าล้านสิบล้านอ่ะ และค่าโฆษณาทีวีอีกกี่ล้าน อย่างน้อยสิบยี่สิบล้าน แปลว่าก็ต้องมีค่าพรีเซนเตอร์เหล่านั้นหรือค่าโฆษณาอีกอย่างน้อยประมาณสิบบาทหรือยี่สิบบาทอยู่ในราคาสินค้านั้น อาตีว่ายี่สิบบาท ถ้ากับราคาสินค้าหนึ่งร้อยโดนสิ่งเหล่านี้ไปเท่าไหร่ละ หกสิบแล้วนะ หกสิบแล้วนะ แล้วคุณต้องมีค่าจ้างพนักงานพนักงานค่านู่นนี่นั่นอีกอ่ะ ถูกไหมครับค่าขนส่งอีก โดนอีกประมาณห้าบาทหรือสิบบาทเอาตีว่าสิบบาทแล้วกันก็เรื่องกลมเท่ากับเหลือต้นทุนเท่าไหร่ สามสิบ แล้วคุณต้องมีกำไรนะครับอยู่ในนั้นแล้วไม่งั้นคุณจะเอาอะไรกินบริษัทอ่ะ เอากำไรน้อยๆก็ได้เอาสิบบาท เหลือต้นทุนเท่าไหร่
ยี่สิบ
สินค้าหนึ่งร้อยบาทต้นทุน แล้วมันจะมีคุณภาพได้ไง สินค้าจะมีคุณภาพได้ยังไง และวิธีการต่อสู้กันของสินค้านะครับคือแย่งกันลดต้นทุน ยิ่งคนผลิตมากต้นทุนยิ่งต่ำ สุดท้ายแล้ว สินค้า เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจโอท็อปต่างๆ ถึงสู้ต้นทุนนายทุนไม่ได้ ระบบทุนนิยมคนรวยชนะเสมอ เจ้าสัวสร้างโรงงานผลิตทีเป็นล้านชิ้นต้นทุนก็ยิ่งต่ำแต่คนโอท็อปนั่งปั้นทีละถุงสองถุง คุณจะเอาต้นทุนอะไรไปสู้เขาแค่ค่าแรงก็สู้ไม่ได้แล้ว นี่คือเหตุผล แล้ววันนี้สินค้าเราเราไม่ต้องไปเสียค่า จี พี ให้ใคร เราค่า จี พี นั้นน่ะมาให้ท่านเป็นค่า คอมมิชชั่นค่าอะไรต่างๆที่ให้ไป เพราะถ้าท่านขายไม่ได้ผมก็ไม่มีต้นทุน ถูกไหมครับผมก็ไม่ได้เสียค่าคอมมิชชั่น ค่าแรกเข้าก็ไม่มี ค่าพรีเซนเตอร์ผมก็ไม่ต้องไปจ้างดาราผมจ้างคุณ ถูกไหมทุกท่านตาตาดีๆนะมาโฆษณาให้ผมนะ พูดดีกว่าดาราด้วย นี่คือระบบนี่ยกตัวอย่างว่านี่คือระบบเครือข่ายมันจึงเกิดขึ้นกับ แอมเวย์ เขาเลยเริ่มทำธุรกิจ แอมเวย์ เกิดขึ้น ด้วยการจ่ายผลประโยชน์หลายๆชั้นให้กับตัวแทนเป็นครั้งแรก จนเกิดการฟ้องร้องว่า ธุรกิจ แอมเวย์ คือหลอกลวงว่าจะจ่ายเงินสมัยก่อนมันดังมากนะเป็นบริษัทแรกอะ ดังมากโดนอเมริกาฟ้องร้อง รัฐโดยรัฐบาลนะครับรัฐบาลเป็นคนฟ้องร้องบริษัทก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เราไป search ใน Google ได้นะครับเรื่องนี้ จนสุดท้ายฟ้องร้องไปฟ้องร้องมาก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายแล้วก็ตัดสินว่าอ่า แอมเวย์ชนะ คือจ่ายได้ คือการจ่ายผลประโยชน์ให้กับตัวแทนสมาชิกเนี่ยสามารถทำได้ โดยถูกต้อง แต่ นั่นก็เป็นช่องว่างให้กับบริษัทอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะไปหมดที่พอเห็นว่าเขาถูกต้องโอ้ทีนี้ก็เริ่มทำแล้วทีนี้ต้องการดึงคน แอมเวย์มาหรือต้องการคนดึงเครือข่ายเข้ามาหรือต้องการรวยเร็วหรืออยากได้ สมาชิกเร็วๆก็จ่ายเยอะจ่ายเยอะจ่ายเยอะ ด้วยการหลอกลวง ว่าจะให้เท่านั้นเท่านี้สุดท้ายก็ให้ไม่ได้ มันก็เลยการเป็นการฝังชิปคนที่โดนหลอกลวง มาตลอดตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบัน และยิ่งณปัจจุบันโอ้โหมันมันเปลี่ยนรูปแบบกันไปเร็วมาก รูปแบบก็คือไม่มีสินค้าแล้วทีเนี้ย ให้อะไรให้ผลตอบแทน ให้ผลตอบแทนเป็นรูปแบบไหนครับ ลงทุนหนึ่งแสน ได้สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่ เดือนละหนึ่งหมื่นบาท ดีไหมครับอยู่เฉยๆมีเงินแสนหนึ่งได้เดือนละหนึ่งหมื่นไปนั่งทำงานให้คุณทำไม เงินเดือนละหมื่นเดียวเนี่ยคุณหาเงินแสนหนึ่งมาวางอยู่สบายชิวๆนั่งกินกาแฟคุณก็ได้ละหนึ่งหมื่น เอาไหม
เอา
ความโลภเกิดขึ้นทันที เห็นไหมครับ
ใช่
ความโลภเกิดขึ้นทันทีมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ตอนแรกเราไม่เชื่อ เราเชื่อไหม ไม่เชื่อ อย่ามาโกหกฉัน อย่ามาหลอกลวงกัน แต่แล้วเขาก็มีวิธีเอา กลยุทธ์มาล่อล่อลวงเออหวานล้อมนี่นะโอ้โหเอาหน้าฝรั่งสักนิดนึงนะนี่เขาเป็นของบริษัทนึงเขาลงทุนในบริษัทเมืองแรกว่ากันไป เดี๋ยวนี้ก็ดิจิตอลเหรียญก็ว่าไปนะครับลงทุนทองมั่งน้ำมันมั่งอะไรมั่งอ่ะพูดให้เราไม่รู้จักอ่ะ แล้วหน้าตาก็ดูดีนะเราขับรถไปแล้วนะ ซุปเปอร์คาร์ซะหน่อยนะเอาป้าเอาโปรไฟล์มา อ่าเราก็เป็นไงเชื่อไหม เฮ้ยทำไมเชื่อคนง่ายจัง อย่าเพิ่งเชื่อดิอย่าเพิ่งเชื่อดิ อ่า เราอย่าเพิ่งเชื่อดิเฮ้ยเราต้องเก่งกว่าชาวบ้านเขาดิเราจะไปเชื่ออะไรง่ายขนาดนั้น ไม่เชื่อเราต้องไม่เชื่อ พอไม่เชื่อปุ๊บเขาก็มีวิธีการ มึงทำไปก่อนเลยมึงทำไปก่อนเลยมึงไม่ทำหรอก นะและไอ้คนที่มาชวนเราก็ทำพอทำไปครบเดือนมันได้เงินคืนมันจริงอ่ะ เงินเข้าบัญชีมันจริงอ่ะ มันก็มาโชว์เลยทีเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมได้จริงเห็นไหม เห็นไหม จากไอ้เมื่อกี้ไม่เชื่อเป็นไง เฮ้ยเอาเชื่อคนง่ายครับ พอได้ครั้งที่หนึ่งเห็นเขาได้ ความโลภจะเริ่มครอบงำแต่ยังไม่เชื่อ พอเดือนที่สองมันได้อีกมันกลับมาหาเราอีก เฮ้ยแม่งมันได้จริงเว้ยเฮ้ย มันได้จริงเว้ยเฮ้ยไอ้เรื่องที่สองครั้งที่สองจะเริ่มคอยตาม เป็นไง
เริ่มไปขายบ้าน
ไอ้คนที่มาชวนน่ะมันก็อาจจะได้จริงหรือได้หลอกอ่ะเราก็ไม่รู้ถูกไหม มันอยู่ในบัญชีมัน เสร็จแล้วพอเราเริ่มคอยตามเรายังไงดีครับ เขาบอกให้ลงแสน
หาเงินแล้วค่ะหาเงิน
อ่าเขาบอกโอ้ยแสนไม่ถึงก็เอามาหมื่นก่อนแล้วกันลองดูหมื่นนึง หมื่นนึงก็ได้พันนึง เอาไหม เออก็ไม่ถึงหมื่นซื้อหวยมากกว่านี้เอาลองดูไหม ใช่ไหมเป็นอย่างนี้ไหม ความโลภเริ่มครอบงำ ลองดู พอผ่านมาเดี๋ยวนี้เขาให้เป็นรายอาทิตย์ด้วยนะ ใช่ไหมไม่ให้รายเดือนมันช้าไงให้รายอาทิตย์รายอาทิตย์เลย
ติดอีก
พอถึงเวลาพันโอนเข้าบัญชีเงินใครก็ไม่รู้ เงินตัวเองนั่นแหละ ก็ให้เขาไปหมื่นถูกไหม
ใช่ค่ะ
พอถึงเวลาเขาโอนมาเข้าบัญชีพันหนึ่งโอ้โห ความคิดเริ่มบรรเจิดละโอ้ชีวิตฉันรอดละรอดละฉันจะต้องนั่งชิวๆอยู่ริมทะเล ให้เงินทำงานโอ้ มีความสุขนั่งจิบเบียร์ ไม่ต้องทำอะไรแล้วโอ้โหนี่ขนาดที่หยอดไปแค่หมื่นเดียวได้มาพันหนึ่ง พอได้เห็นได้จริงอย่างนั้นครั้งต่อไปทำไงครับ หนูจะรวย ชีวิตต้องได้ทั้งเดือนเท่าไหร่ถึงจะสบาย
แสน
ถ้าเดือนละแสนลงเลยล้านหนึ่ง ถูกไหม ถ้าล้านหนึ่ง แล้วพออีกอาทิตย์ได้มาล้านต้องได้เท่าไหร่หนึ่งแสนใช่ไหมได้มาแสนจริงทำไงทีเนี้ย โอ้โห ชีวิตกูสุดยอด บ้านขายรถขายที่ไร่ที่นาขาย นี่มันครูบาอาจารย์กูกู้ได้เต็ม steam เลย กู้ไหม ก็มันได้จริงอ่ะ ไม่พอ ชวนเพื่อนด้วยกูได้จริงเห็นไหม ชวนญาติพี่น้องเอามากู้มาคนละล้านสองล้าน มันจะได้ค่าแนะนำด้วยนะ จะได้ค่าแนะนำด้วยนะลงทุนบ้าอะไรได้ค่าแนะนำ สุดท้ายแล้ว ผ่านไปสองสามเดือนทีนี้ จาก จากอะไรนะ
จากล้าน
เออ จาก จากจิบเบียร์ริมทะเลไหมทีนี้จะแขวนคออยู่ใต้ต้นมะพร้าวริมทะเลอะไรเนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังให้เรารู้ว่าเป็นวิทยาทานเวลาฟังฟังผมพูดนะรู้สึกมั่นใจโอ้โหใช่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  ระวังให้ดีเดี๋ยว เดี๋ยวมันคุณจะโดนคนชวน แล้วคุณจะโดนอ่ะโดนแล้วเหรอ